อะไรที่มันดีนะครับ เราก็ว่าดีนะครับ อะไรที่ใช่ก็บอกว่าใช่ อะไรที่ชอบก็บอกว่าชอบ แต่อะไรที่มันเปลี่ยนไป หรือว่าเพี้ยนไป ก็เงียบๆไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะฮะ โอเคนะครับ นี่นะครับ2ขวดนี้ นะครับ เชื่อว่าไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้อยู่แล้ว นะครับ แต่มันจะต่างกันนะฮะ ขวดนี้ เลิกผลิตไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเลิกผลิตดีกว่าเขาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนฉลากนะฮะ ตัวเนี้ยนะครับ นักดื่มรู้ดีนะครับว่ามันจะผลิตอยู่ 3 ที่นะครับ ก็คือนครปฐม ปทุมธานี แล้วก็ขอนแก่น และเท่าที่รู้ เท่าที่เทสมา เท่าที่ทดสอบมา ขอนแก่นคือรสชาติที่ดีที่สุดนะครับ แต่โอเคนะครับ ลิ้นใครลิ้นมัน ครับ แต่ตอนนี้ฮะ เขาเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ นะครับ แล้วมันมีประเด็นนะครับว่ารสชาติมันจะเหมือนเดิมไหม โอเคนะครับ ผมแช่ในอุณหภูมิที่เท่ากันนะฮะ ในตู้แช่เดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวมาลองเลยดีกว่า สวัสดีครับ ลองขวดนี้นะฮะ ฉลากเดิมนะฮะ ฉลากใหม่ สองขวดนี้นะครับ ฉลากเก่า ฉลากใหม่ ผลิตที่นครปฐมเหมือนกันนะครับ แหล่งผลิตเดียวกันนะครับ แต่เอาว่าเอาเป็นรสลิ้นผม เอาเป็นพาเลตผมก็แล้วกันนะครับ สรุปแล้ว เงียบๆไปดีกว่าครับ ไม่พูดดีกว่าครับ